สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ และการตามล่าหาความสำเร็จใน Genshin Impact นะครับทุกคนครับ วันนี้เราจะมาดูความสำเร็จลับของเจ้าบอสคิวบิกสายฟ้าตัวนี้นะครับทุกคนครับว่าเจ้าพวกเหล่าเทวทูตตกสวรรค์พวกนี้นะครับมันมีความสำเร็จอะไรซ่อนอยู่นะครับทุกคนครับ นี่เราก็มาถึงเราไม่ต้องสู้ก็ได้นะเราก็ยืนรอนะครับทุกคนครับรอพี่เอาน้ำแข็งมาเยอะๆนะครับทุกคนครับเพราะว่าเราอาจจะต้องใช้น้ำแข็งเยอะหน่อยนะทุกคนนะปุ้งปุ้งปุ้ง
失礼了。
รอนานมากมันไม่ยอมใช้ท่าคุกนะทุกคนนะเออ แปะ แปะแปะแปะ แปะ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 
固若金汤。
เอาละครับทุกคนครับในที่สุดมันก็วางเสาแล้วนะครับทุกคนครับนี่นะครับเรารอให้มันวางเสาคุมเราแบบนี้นะทุกคนนะเสร็จแล้วเราก็
雪纷飞。
จัดการทำลายเสามันครับทุกคนครับนี่แม้เราเราก็จะได้ ความสำเร็จในการเจาะเสาออกมานะทุกคนนะนี่ก็คือความสำเร็จลับของเจ้าบอสสายฟ้าตัวนี้นะครับทุกคนครับรอนานมากกว่ามันจะวางเสาเอ่อกัดกร่อนของสนามพลังนะครับทำลายบาเรียของไฮโบเดซิสนะครับทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ